สิ้นสุดการรอคอยที่แสนยาวนานกับค่ายรถน้องใหม่ในเมืองไทย นั่นคือบริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองจีน อย่าง Great Wall Motor นั่นเองนะครับ หลังจากศึกษาตลาดเมืองไทยมาได้พักใหญ่ และตั้งโรงงานผลิตในไทยเป็นที่เรียบร้อย ด้วยการเข้าซื้อโรงงานผลิตของเชฟโรเลตที่ถอนการทำตลาดไปเมื่อปีก่อน ทำให้คนไทยเฝ้าติดตามแบรนด์ใหม่จากจีนอย่างใกล้ชิด ซึ่งโมเดลแรกในการบุกตลาดเมืองไทยอย่างเป็นทางการ คือ Haval เอช ซิกซ์ เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดในประเทศจีน และเป็นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยกับการมาในเวอร์ชันไฮบริด เผยโฉมตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ข้อมูลตัวรถส่วนใหญ่ทยอยเปิดเผยออกมาต่อเนื่องนะครับ ทั้งยังมีการเปิดจองผ่านช่องทางออนไลน์แล้ว แต่ราคาค่าตัวถือว่าเป็นสิ่งลึกลับมากสำหรับ เอส ยู วี คันนี้ ที่ต้องรอถึง สี่ เดือนหลังจากการเปิดแบรนด์ในไทย หรือต้องรอถึง สาม เดือนหลังเผยโฉมเวอร์ชันไฮบริด ซึ่งเป็นการตลาดที่ทาง Great Wall เลือกใช้ แต่คนไทยอาจไม่ชินกับรูปแบบนี้มากนัก จนวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน รถคันนี้พร้อมขายอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ โดยการเปิดราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท กับตัวเลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อย คือรุ่น Pro และ Ultra ราคานี้คนไทยรับได้หรือไม่ เมื่อเทียบออปชันและสเปคต่างๆ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ความท้าทายในตลาดเมืองไทยกับ Great Wall Motor เป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ให้คนไทยได้เห็น ซึ่ง Haval เอช ซิกซ์ จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญในไทย โดยรถโมเดลดังกล่าวจะเป็น เอส ยู วี พิกัดเดียวกับ Honda ซี อาร์ วี แน่นอนว่าขุมพลังไฮบริดจะเป็นจุดเด่นสำคัญในการต่อกรคู่แข่ง กับเครื่องยนต์เบนซิน ความจุ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หรือ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร เมื่อทั้งสองทำงานร่วมกัน จะให้กำลัง สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง นอกจากเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแล้ว ความหรูหราของตัวรถ คือสิ่งที่รถคันนี้ตั้งใจนำเสนอนะครับ เพื่อเป็น เอส ยู วี พรีเมียมจากจีน ที่ต้องการล้างภาพลักษณ์ในด้านลบทั้งหมด โดยภายในห้องโดยสาร จะมาพร้อมโทนสีดำล้วนในรุ่น Pro และสีทูโทน ตัดด้วยสีส้มทองแดงในรุ่น Ultra ในรุ่น Pro จะได้เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold โหมดการขับขี่ สี่ โหมด คือมาตรฐาน สปอร์ต ประหยัด และสภาพถนนลื่น มีกุญแจ smart key พร้อมปุ่มสตาร์ท เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง พร้อมที่ดันหลัง ฝั่งข้างคนขับปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทาง มาตรวัดจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ สิบ นิ้ว มีแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา ระบบ Wi-Fi ระบบสั่งการด้วยเสียง ในด้านความบันเทิงจะมีหน้าจอสัมผัส สิบ นิ้ว ลำโพงทั้งหมด แปด ตัว ปรับความดังของเสียงตามความเร็วรถ ในด้านแอปพลิเคชันอัจฉริยะที่สามารถสั่งการและตรวจสอบระบบ ได้แก่ตรวจสอบสถานะประตูทุกบาน ตรวจสอบหน้าต่าง ตรวจสอบสถานะไฟนำทาง และไฟสัญญาณ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิและแรงดันลมยาง ตรวจสอบบ่อระบายความร้อน ค้นหาตำแหน่งรถยนต์ ตรวจสอบระบบปรับอากาศ และฟอกอากาศเป็นต้น นอกจากนี้ยังจัดเต็มในส่วนความปลอดภัยมากมายหลายระบบเลยนะครับ ได้แก่คุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน คุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เบรกฉุกเฉินทั้งทางตรงและทางแยก เตือนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉินที่ความเร็วต่ำ เตือนเมื่อรถออกนอกเลน คุมรถให้อยู่ในเลน รักษาระยะให้อยู่กลางเลน เตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน เตือนจุดอับสายตา ช่วยชะลอความรุนแรงของการชนครั้งที่สอง ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง และม่านนิรภัย คุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถล คุมการเบรกขณะเข้าโค้ง ลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำ ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และชะลอความเร็วขณะลงทางชัน ลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก ตรวจสอบแรงดันลมยาง เรดาร์กะระยะหน้าหลัง เตือนอาการเมื่อยล้าผู้ขับขี่ เตือนความเร็วสูงเกินกำหนด และจุดยึดเบาะเด็ก ไอโซฟิกซ์ และตัวท็อป Ultra ภายในจะได้หน้าจอการขับขี่บนกระจกบังลมหน้า ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย หน้าจอความบันเทิง สิบสอง นิ้ว พร้อมคำสั่งผ่านแอปพลิเคชัน และความปลอดภัยที่ได้เพิ่มเติม คือช่วยจอดอัตโนมัติทั้งหมด สาม รูปแบบ ช่วยถอยหลังอัตโนมัติ ช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง คุมรถให้อยู่ในเลนในภาวะฉุกเฉิน เตือนเมื่อเสี่ยงถูกชนจากด้านหลัง เตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ช่วยเบรกขณะถอยหลัง และช่วยเตือนการเปิดประตู ภายนอกในรุ่น Pro จะได้กระจังหน้าสีดำ ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟส่องนำทางหลังดับเครื่องยนต์ และเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ไฟท้ายและไฟตัดหมอกหลัง แอล อี ดี เสาอากาศครีบฉลาม ติดตั้งราวหลังคา และฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า ในรุ่น Ultra จะได้กระจังหน้าโครเมียม ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้ว พร้อมยาง สองสองห้าทับห้าห้า ชุดซ่อมยางฉุกเฉิน ไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี และหลังคา panoramic sunroof สำหรับราคา All-New Haval H หก Hybrid อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่น Pro และรุ่น Ultra ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมรับประกันตัวรถนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ช่วยเหลือฉุกเฉิน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน แปด ปีไม่จำกัดระยะทาง ทุกท่านมีความเห็นเกี่ยวกับเจ้าคันนี้อย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ